สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นตาแรกนะครับของ deck naturia นะครับ ก็ ฉลองนะ หลังจากที่ตกมาอยู่ platinum เหมือนเดิมสักที หลังจากไปอยู่ที่ Diamond มาสนานนะ ก็ตอนนี้เริ่มก่อนครับ มือแรกมีเป็นคิกเก็ตครับ มี Sunflower นะ แล้วก็เป็น Runick สองใบ มี Blessing ด้วย ก็สองคู่นี้ก็ถือว่าดีนะ เอาไว้แบบช่วยเติมมือได้บ้างครับ แล้วก็มีเป็น ไม่ดีตรงที่ Sunflower ครับ มันชอบขึ้นมือแรกไม่รู้เป็นอะไรนะ ใส่มาแค่ใบเดียวก็ขึ้นจังเลยไอ้ Sunflower กับไอ้แมงอีกตัวหนึ่งอะที่ ป้องกันการโจมตีอะขึ้นมือจังเลย มันก็ทำให้เล่นยากนะ ก็เดี๋ยว มีเท่านี้ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ เม็ดหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเริ่มก่อนจากการลงทิกเก็ตก่อนเลย ทิกเก็ตครับทีวิว จะเรียกเป็นคามิเลียนะครับ แต่ว่าโดนเป็นอุลาราครับ ตรงนี้ครับจะนิ่งไงนะ เพราะว่าชี้นิ้วก็ใส่มาอย่างเงี้ย แต่ว่า จะใส่ชี้ดาบด้วยมันก็ดูจะเวอร์ไปหน่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามีเป็น Runick ครับ เดี๋ยวเราก็ใช้ Runick แถๆไปนะ น่าจะพอได้อยู่ เวลาครับทำอะไรไม่ได้นะ ก็ไปไป ไปฟิลครับ แล้วก็เซตเป็น Blessing เลย สภาค่าครับ เขาใช้เป็น สุสานคนโง่นะ ไม่รู้จะโม่เจออะไร แต่ตรงนี้ไม่เป็นไรครับ เรามี Blessing นะ ถ้าเขามีมอนปุ๊บ เราก็ใช้ Blessing ชุบคีเกตขึ้นมา ถ้าเกิดเขา control มอนพลังเยอะกว่าเราก็ทีวีมันออก สเปรย์สองตัวครับ ก็เป็นคามิเลียกับ ไอตัวแมลงการโจมตีก็ได้ เราจะไม่โดน damage เยอะตอนนี้นะ อ่ะ ไม่ใช่เทเลเมนครับนึกว่าเป็นเทเลเมนนะ เป็น ไอ้นี่ อะไรนะ Brave Brave Token โมผู้หญิงครับ ผู้หญิงมันจะรีมูฟออกแล้ว search เวทได้นะ เวทสร้างโทเค็น รีมูฟครับ search เวทสร้างโทเค็นเลย แล้วเวท Runick ที่เรามีใบเดียวก็ดันเป็นใบงี่เง่านะ สร้างโทเค็นครับ ตรงนี้เราเปิดเป็น Blessing เลยครับ เรียกไปคิกเก็ตขึ้นมา อ่ะรอเขาก่อน เพราะถ้าเกิดคิกเก็ตใช้เลยเงี้ยมันจะได้แค่ตัวเดียวนะ แต่ว่าถ้าเกิดฝั่งข้าม control มอนใหญ่กว่ามอนเราอ่ะ มันจะได้สองตัว ตอนนี้ครับเราใช้เป็นคอร์สครับ เพื่อเอาหัว deck เข้าสองใบนะ แล้วเดี๋ยวใช้ Runick Field จั่วคืนด้วยใบหนึ่ง หาของอื่นมาเล่นนะ สองใบครับ ได้เป็นใบนี้ไม่เคยเห็นเลย อะไรเนี่ย ใส่ให้กับมอนหนึ่งตัว มอนตัวนั้นเอามอนฝั่งข้ามลดพลังห้าร้อย เอาเป็นพวกเวทของ Brave Token นะ หายากนะคนที่เล่นแบบ Brave Token อย่างอื่นด้วย อีกใบได้เป็นไหครับ ก็ช่างมัน ฟิลครับจั่ว แล้วก็คิกเก็ต สเปรย์สองตัว เฮ้ยโดนเป็นใครเนี่ย อีลิเกิลไนท์ เป็นตัวใหม่ของ Brave Token นะ สเปรย์ได้ครับ แล้วก็ speed สอง เอาตัวเนี้ยมาให้เรา แล้วก็ดีดการเราได้สองใบนะ up to สองใบ เก่งนะ มีดีดด้วย speed สอง เอฟเฟกครับ เป็นคามิเลียกับแมลงนะ ถ้าเกิดเขาประกาศตีเขาปุ๊บเราก็ใช้แมลงในเกม battle ได้ เราก็จะล่อไปวันวันหนึ่ง จัวครับ จัวได้กันตายนะ กันตายก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ ก็เพราะว่ากันตายมันก็ มันชี้ปุ๊บให้เขาห้ามตีได้ด้วย แล้วก็สั่งสเปรย์มอนได้ด้วย แล้วแต่เลือก เอฟเฟกคามิเลียครับ protect เลย โม่ครับ โม่เป็นต้นไม้นะ เพราะเดี๋ยวต้นไม้จะ search Blessing มาอีกใบมาใช้ เฟกต้นไม้ครับ search Blessing แล้วก็เอฟเฟกของ ไอเวทครับ มันจะโชว์แล้วก็ search เพื่อนได้นะ search เพื่อนแล้วก็ยัดหนึ่งใบมั้ง อ่ะ search หนึ่งทิ้งหนึ่ง แล้วก็เอฟเฟกของไอเวทมังกรเนี่ยครับ ถ้าเกิด มันถูกส่งลงหลุมชี้ token adventure อ่ะ ก็เอามาเสียบได้ ใบนี้เก่งนะ speed speed หนึ่งมั้ง กดเทคปุ๊บแล้วก็ดีการ์ดได้ใบหนึ่ง เป็นนกครับ อาทิตย์จะเริ่มระบาดนะ เพราะว่าไอ้นกเนี่ยมัน negate ได้ negate แล้วก็ยัดตัวเองเข้า deck แล้วก็มีใบนี้ได้ดีได้ด้วยเพราะค่าเสียเปรียบนะ เอฟเฟกของคาเมเลียครับ ฝั่งข้ามลงมอน คาเมเลียจะชุบตัวหนึ่ง ชุบคิกเก็ต เขาไม่ negate นะ เพราะว่า ไอ้นกเนี่ยถ้ามัน negate มันจะต้องกลับเข้า deck แล้วเขาใช้เอฟเฟกของ ไอ้เวทสมใส่เลย ดีดแมลงขึ้นมือครับ เพื่อว่าเขาจะตีเรานะ เพราะถ้าเกิดแมลงอยู่มันจะตัดจบ battle phase ใช่ปะล่ะ ก็โดนตีไม่มีปัญหา เดี๋ยวบอกบอร์ดตั้งใหม่ก็ได้ เพราะเรามี Blessing อยู่ละ อ่ะตัวนี้เขาใช้เป็นอีเลคไนครับ สองพันนะตีเข้ามาเราใช้ ไอ้ Slumber ครับ ไม่ต้องไปงกแล้วครับ เพราะถ้าเกิดเราเจ็บตัวจะลำบากนะ ใช้ Slumber เลย สเปรย์ครับ สเปรย์เป็นหมา หมาบอกว่าถ้าเกิดมันตายจาก battle น่ะจะได้ยิงการ์ดเขาคืนใบหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราก็ค่อยยิง อะไรก็ว่าทีหนึ่ง เขาตีต่อนะครับ ปกติเขาจะไม่ตีกันนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เอฟเฟกต์หมาครับ ยิงการ์ดได้หนึ่งใบ ก็ยิงไอ้นกนี่เลยครับ เพราะว่านกนี่มัน negate ได้นะ เราต้องเคลียร์มันออกไปก่อน ตัวปัญหานะ เราจะได้เล่นของเราได้อย่างราบรื่น เขาก็ negate ครับ แต่ว่า ไม่ต้องสนใจครับ เพราะผลเท่ากันนะ เพราะมันก็กลับ deck เหมือนกัน main สองครับ ผ่านเลยนะ เซตเพิ่มหนึ่งใบอะไรก็ไม่รู้ เข้า turn จั่ว จั่วใบจิ้มครับ ใบจิ้มก็ถือว่าดีมากๆนะ เพราะว่า พอเป็น Brave Token เงี้ย เราจะจิ้มใบใบ search นี่ก็ได้ หรือว่าจิ้มใบเซตก็ได้ แล้วแต่เลย แต่ว่าถือไว้ก่อน ใช้เป็น Blessing ครับ ชุบคิกเก็ตนะ เพราะเดี๋ยวคิกเก็ตมันจะ เรียกได้สองตัว สองตัวครับ เป็นคาเมเลียกับคิกเก็ตนะ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันขึ้นมือหมดละ เอฟเฟกต์คาเมเลียครับ จะได้โม่นะ แต่ตัวนี้เขาเปิดเป็น skill drain ครับ แต่ว่าก็ถือว่าโชคดีครับที่เราจั่วใบจิ้มขึ้นมานะ แม้จะลำบากมากนะ เพราะว่า deck เราพลังต่ำ แล้วก็ถ้าโดน skill drain จะสู้ยาก เราก็ใช้ใบจิ้มเลยครับ จิ้มเลย อ่ะ skill เดียวพังครับ ได้มูหัว deck สี่ใบครับโห deck พี่ชาย deck อะไรของพี่เนี่ย มีฟอสซิลไดนาครับ มี There Can Be Only One มีเป็นคาชาด้วย แล้วก็เป็น Brave สุดยอดไปเลย เอฟเฟกต์คามิเลียครับโม่โม่ต้นไม้ ต้นไม้ search นะ แล้วก็ field ครับ จะได้ยัดเท่าไหร่กี่ใบสองใบ ยัดสองจั่วสองครับ เติมของนะ ตอนนี้เขาใช้เอฟเฟกต์ของ Illegal Knight ครับ ที่บอกเมื่อกี้ครับ speed สองนะ ชี้การ์ดฝั่งข้ามมากสุดสองใบ ดีดขึ้นมือแล้วก็เอาตัวนี้มาสเปรย์ขึ้นฝั่งเรา ก็โดนดีดก็ไม่ได้จั่วนะ ได้มามาตัวนึงครับ ไม่เป็นไรอยู่ ยังพอได้อยู่ ต้นไม้ครับ แล้วก็ normal คามิเลียเลย normal เสร็จปุ๊บเราก็ลิงก์สองครับ Illegal Knight ที่ให้เขาให้เรามาเมื่อกี้ ออกเป็นดอนเนอร์ครับ เพราะว่าไอ้ Brave Token เนี่ยมันจะมีเวทนี้ใช่เวทนี้บอกว่าถ้าเกิด turn turn ละครั้งอ่ะ ถ้าเกิด Brave Token ที่เสียเวทสวมใส่อยู่จะตายจาก battle อ่ะ มันจะไม่ตายครั้งหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวเราใช้ดอนเนอร์ครับ ยิงตัวเองคู่ Brave Token นี่เลย เพราะว่าไอเนี่ยมันป้องกันการทำลายแค่จาก battle ไม่กันจากเอฟเฟกนะ พอเราเคลียร์ได้ปุ๊บมือเขาเหลือสองใบครับ แต่ว่าของเรายังเยอะอยู่เลยนะเรายัง Blessing ที่ยังไม่ได้ใช้ แล้วก็พวกนี้น่าจะพอทำอะไรได้บ้าง ก็ยิงเลยครับ อ่ะเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าเกิดแบบพอเรามี Runick มาช่วยเงี้ยมันก็ทำให้เราพอแก้บอร์ดได้นิดๆหน่อยๆนะ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปดู list deck สองข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck Brave Token เมื่อกี้นะครับ พอมาดู list เต็มๆปุ๊บ เอาเรื่องเหมือนกันนะ มีทั้งแบบไดนาเป็น anti meta แล้วก็มีพวกไก่พวกนี้ เพราะพวกนี้มันเจ็ดดาวนะเจ็ดหมดเลยครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดก็จะไปเล่นเป็น rank เจ็ดได้ด้วย เป็นพวกคาชานะ ก็เดี๋ยวดู list deck ครับ เป็นแม็กซี่อุระระวาราชิ แล้วก็ตัว search เวทฟอสซิลไดนาสามครับ มีไอนี่ด้วย ไอตัวนี้เป็นสปิริตมั้งมันบอกว่าถ้าเกิดมันยืนอยู่เนี้ย จะไม่สามารถ Active Effect Mon ได้เลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นตัว Brave Token ครับ ไม่ค่อยเก่งนะ ไอ้นี่ก็ Brave Token เหมือนกัน ไอ้นี่ก็ไก่ negate ได้ อีนี่ก็ไนท์เมื่อตะกี้คาชาครับเฟเลียใส่แค่ขวานนะ เพราะถ้าเกิดไม่ได้เป็นหลักก็ใส่แค่นี้แหละสุสานคนโง่ไหมูเอ็กต้าครับไหล้วง แล้วก็เป็น small world ด้วยไว้ search search หาพวกไดนามั้งหาพวกนี้แหละ แล้วก็เวทสร้างโทเค็นครับ อันนี้เป็นพวกเวทสวมใส่ของไอ้ Brave Token นะ ปกติเขาใส่แค่ใบนี้ใบเดียวแหละ แล้วก็มีอะไรเนี่ย field field ของใครเนี่ย field ของพวก Brave Token ด้วยมั้ง นี่ก็เวทต่อเนื่องครับ ของ Brave Token อีกอะไม่ค่อยเห็นนะของพวกนี้ ชิ้นสองครับ แล้วก็เป็น skill เดน แล้วก็เป็นไดไคบิโอลิวัน ก็เป็น Brave Token ผสมกับพวกฟัดเกต แล้วก็เป็น anti meta เอ็กต้าก็จะเป็นบาลอนครับ แล้วก็พวกเอ็กซีนะ rank สี่ rank เจ็ด พวกตัวลิงก์มาตรฐานตามสูตร ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ deck Brave Token anti meta นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ